รัฐมนตรีท่องเที่ยวเตรียมเสนอยกเลิก Thailand Pass เดือนเมษายนนี้คุยโวจะดันท่องเที่ยวให้กลับไปเหมือนก่อนโควิดเป็นการกลับลำมากนะครับก่อนหน้านี้อ๊อฟเคยพูดข่าวเพราะว่าคนเดิมนี่แหละรัฐมนตรีท่องเที่ยวนี่แหละเคยบอกว่า Thailand Pass ยกเลิกไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวเก็บข้อมูลนักท่องเที่ยวตอนนี้กลับลำแล้วว่าจะเสนอนะครับยังไม่ได้จะเลิกจริงต้องรอการประชุมศบคอีกตามเคย จะเสนอยกเลิก Thailand Pass เมษายนนี้แต่ก็พูดจริงๆนะเชื่อมากไม่ได้หรอกคนนี้เพราะว่าเขาเคยเสนออะไรไปเนี่ยก็ไม่เคยได้รับการสนองสักอย่างเดียว แล้วก็ตัดมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ breaking news นะครับเพราะว่าณวันที่พูดนะครับราชกิจจานุเบกษายังไม่ออกสักทีแล้วก็ที่เราพูดนี้คือพฤหัสใช่ไหมส่วนใหญ่เขาก็จะประชุมกันก็คือวันศุกร์พอข่าวนี้ออกเนี่ยคืออันนี้พูดไว้ก่อนล่วงหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้ใครจะไปรู้นะ เพราะว่าราชกิจจานี้ยังไม่ออกสักทีทั้งที่มาตรการจะใช้1เมษายนนี่วันที่24แล้ว24มีนาแล้วก็ยังไม่ประกาศก็เลยทำโพลใน GoNoGuide แท็บ Community แท็บชุมชนไว้นะครับในช่อง YouTube ทุกคนคิดว่าราชกิจจานุเบกษาเข้าไทยจะออกเมื่อไหร่จะพลิกโผหรือไม่เพราะว่าไอ้ตัวนี้คือสำคัญเพราะว่าคือเขาพูดอะไรประชุมอะไรออกมาเนี่ยมันเป็นแค่ปากเปล่าไงแต่ว่าอันนี้จะต้องเป็นการเหมือนลงบันทึกเอาไว้ที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม แล้วถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาอะไรก็จะได้คนออกราชกิจจานี่แหละต้องเป็นคนรับผิดชอบ มีคนมาโหวตถึง503โหวตนะครับส่วนตัวคิดว่าต้องเป็น27นั่นแหละถ้าหลัง27เนี่ยนะ <laughs> คือมันเริ่ม1เมษายนออกหลัง27นี่มันช้าไปฉะนั้นเราก็ อ้าว เราดันเห็นต่างกับคนอื่นซะงั้นแหละ ก็คือ 76% คิดว่าออกหลัง27มีนาเอาเป็นว่าไปออก31มีนาเลยไหม แล้วมันสำคัญยังไงสำหรับรอบนี้เพราะว่าเขาพูดเองอะว่าจะยกเลิกการตรวจก่อนเดินทางใช่ไหมฉะนั้นสายการบินเนี่ยจะต้องรอราชกิจจาเหมือนกัน เพราะว่าจะได้ไปแก้ไอ้กฎระเบียบในของตัวเองของเดิมคือยกเว้นให้เฉพาะคนกักตัว10วันที่แบบไม่ฉีดวัคซีนอะ แบบ AQ อะแต่ตอนนี้จะต้องยกเลิกให้ทุกกลุ่มฉะนั้นสายการบินก็จะได้เอาไปปฏิบัติถ้าในเมื่อมันยังไม่ออกสักทีสายการบินก็ยังไม่ได้แก้ แล้วก็คนที่มาวันแรกๆก็อาจจะยังต้องลุ้นๆกันอยู่อีกตามเคย สรุปว่าเพื่อนๆถึง3ใน4นะครับคิดว่าออกหลัง27มีนาอีกคิดว่าจะออกช้ามาก สังเกตว่ายังมีข่าวว่ายังมีการเรียกร้องอะไรอยู่อีกทั้งที่ได้ออกมติประชุมไปแล้วแสดงว่ายังอาจจะมีการพลิกโผอยู่ก็ได้เผลอๆวันที่ข่าวนี้ออกเนี่ยเขาอาจจะประกาศเลิกอะไรอีกก็ได้ใครจะไปรู้ อันนี้พูดกันไว้ก่อน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ประโยคมันทำให้เราเข้าใจผิดหรือเปล่า รัฐมนตรีท่องเที่ยวจะชงศบคเดือนเมษาไม่ใช่มาชงตอนวันศุกร์นี้แล้วก็จะเลิกเมษา คือจะชงตอนเดือนเมษาหรือชงให้เลิกเมษาอันนี้แหละภาษาอาจจะกำกวมนิดนึง เลิก Thailand Pass เหลือตรวจ ATK ก่อนเข้าประเทศฝันหวานดันการท่องเที่ยวโชติช่วงชัชวาลเหมือนปี 2562 คือโควิดมันมาปี 2563 ไง ก็คิดว่าคงเป็นการพูดหาเสียงนะครับเพราะว่าคนเดียวกันนี้ก็เคยบอกว่าจะเอาแต่นักท่องเที่ยวคุณภาพเราไม่อยากได้ปริมาณเยอะเท่าเดิมแล้วเรารับไม่ไหวเราอยากจะได้คนจำนวนน้อยลงเอาสัก10 ล้านคนแล้วก็จ่ายกันหนักๆอยู่กันนานๆในขณะที่ประเทศอื่นๆเขาเนี่ย คือมีประเทศนี้ประเทศเดียวนั่นแหละที่คิดแบบนี้ประเทศอื่นเนี่ยเขามีแต่ว่าจะเชิญชวนให้คนไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แม้กระทั่งยุโรปเนี่ยนักท่องเที่ยว 80% ของยุโรปคือยุโรปเที่ยวยุโรปด้วยกันเองนะ อย่างประเทศเราที่ต้องขอวีซ่าไปหาเขาเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้ง้อไงเพราะว่า 80% ก็คือเขาเที่ยวกันเองอยู่แล้วแต่เขาก็เน้นการท่องเที่ยวเหมือนกันนะ ประเทศท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเนี่ยอยู่ยุโรปนะ อ๋อ ปาฐกถาในการประชุมอีกตามเคยนะครับคือพูดถึงการประชุมแล้วเนี่ยเวลาไปประชุมเขาต้องมาพูดอะไรเท่ๆในการประชุมทุกรอบอยู่แล้วใช่ไหมไม่ใช่อยู่ดีมาให้ข่าวนักข่าวแบบว่าเอ้ยมานี่สิเดี๋ยวฉันจะพูดอะไรเงี้ยไม่พูดในการประชุม ก็คือท่านไป เปิดเผยในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคม การท่องเที่ยวแอตตา คือสมาคมนี้เอาพูดในอีกข่าวหนึ่งแล้วนะเขาบอกว่าเปิดไปคนก็คงมาน้อยเพราะว่าพี่ๆแถบนี้คือเขาจะมองแต่พี่ๆแถบนี้ไงที่อยู่เอเชียเหมือนกันเนี่ยเขายังไม่พร้อมจะมากันเราจะไปคาดหวังเอาตอนไตรมาส 3 กับ 4 นู่น อันนี้กลับมาต่อกระทรวงจะเสนอให้มีการยกเลิก Thailand Pass หวังว่าจะได้เริ่มต้นตั้งแต่1 มิถุนา โอ้ย เวลาเราดูอะไรเราคงต้องดูเนื้อหาให้ดีก่อนนะครับเสนอเมษายนเลิกมิถุนาคือเคยพูดข่าวว่าเขาบอกว่าเขาจะเลิกตอน1 กรกฎาคมอยู่แล้วอันนี้จะล่นขึ้นอีก1 เดือนถามว่าไปเลิกตอน1 มิถุนามันมีประโยชน์อะไร เพราะว่ามันก็คือเข้าสู่ช่วง low season แล้วเลิกก็ต้องเลิก1 เมษายน ทำไมครับจะได้มีเวลาเตรียมตัวก่อนหรือยังไงขอต่ออีกสัก2 เดือนนะ มาดูเหตุผลของการเลิก Thailand Pass 1 มิถุนายนนะครับเพื่อให้ภาคการท่องเที่ยวได้เริ่มฟื้นตัวมากขึ้นจะฟื้นตัวมากเลยถ้าเลิก1 เมษายน กล่าวคือการเดินทางเข้าประเทศไทยจะกลับสู่ภาวะปกติเหมือนปี 62 ก่อนเจอวิกฤตโควิด -19 ไม่จริง ไม่จริงถ้ายังไม่เลิกนโยบายจั่วบวกแล้วก็ยังไม่เลิกนโยบายทำให้คนในประเทศยากลำบากมันไม่มีทางเลยเพราะว่าคนเข้ามาเขาก็ยังต้องใส่แมสกันอยู่ ในขณะที่ถ้าประเทศข้างเคียงเขาเลิกให้ใส่แมสเหมือนกับยุโรปเนี่ยนะ นักท่องเที่ยวก็จะมีข้อเปรียบเทียบอีกโอเคคุณตอนนี้ให้เข้าได้ง่ายขึ้นแต่คุณยังต้องปฏิบัติมาตรการมากมายตอนฉันอยู่ในประเทศของคุณแล้วพอมาประเทศอื่นปุ๊บเอ้าประเทศอื่นเขามีข่าวว่ายกเลิกสารพัดยกเลิกใส่หน้ากากแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยฉันไปที่นั่นสบายใจกว่า ไม่ต้องกลัวเป็นบวกแล้วจะเสียค่าใช้จ่ายมากมายด้วย เอาง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติเราเป็นคนไทยอยู่ในประเทศตัวเองเนี่ย แล้วเวลาเราจะออกต่างประเทศเนี่ยถ้าประเทศปลายทางเขาให้ตรวจโควิดก่อนใช่ไหม ทีนี้เราก็จะกังวลแล้วออมนึกถึงตอนปีที่แล้วที่ออฟจะต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางเนี่ย ถ้าเราเกิดเป็นบวกขึ้นมาไอ้แลบที่เราไปตรวจเนี่ยเขาจะส่งเราไปโรงพยาบาลไหมเนี่ยแหละที่เรากังวล นี่แหละคือข้อเสียของการยังมีมาตรการโควิดในประเทศไง ทีนี้คนต่างชาติก็เหมือนกันแหละตอนเข้ามาสมมตินะไม่ต้องตรวจละ สมมติแล้วตอนเขาจะกลับอ่ะเกิดเขาตรวจแล้วเจอเป็นบวกขึ้นมาเขาจะโดนส่งไปไหมคือเรารอดตอนขาเข้าแล้วนะสมมติว่าถ้าเลิกนะแต่ตอนขากลับล่ะ ถ้าได้เลิก Thailand Pass เนี่ยเราก็ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเข้าแบบ Test and Go Sandbox และกักตัว เลิก Thailand Pass ก็ต้องเลิกกลุ่มพวกนี้ด้วยนะ <laughs> ถ้าเลิก Thailand Pass แล้วยังมีกลุ่มพวกนี้อยู่เนี่ยมันก็แปลกๆนะเหมือนไม่ได้เลิกจริงอ่ะ และตามหลักการควรจะไม่ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วแต่ในความเห็นส่วนตัวเพื่อความอุ่นใจของคนไทยหรือของใครกันแน่ของตัวเองของพวกตัวเองนั่นแหละควรจะมีการตรวจหาเชื้อด้วย ATK ในวันแรกที่เดินทางมาถึง วงเล็บเอาพูดเองนั่นก็หมายความว่ามาตรการบวกๆนั้น ก็คงจะยังอยู่เขาจะได้ไม่เสียผลประโยชน์กันมากเกินไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจทางด้านนั้น แต่ข้อสรุปอย่างเป็นทางการว่าควรจะมีการตรวจหาเชื้อด้วย ATK ในวันแรกหรือไม่ก็ต้องรอทางสาธารณสุขเคาะอีกที อย่าลืมนะครับถึงแม้จะเหลือแค่ ATK ยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะความแม่นยำยังไงก็ต่ำกว่า RT-PCR ก็คือมันง่ายกว่านั่นแหละแต่ว่าถ้ายังมีมาตรการคือ ATK จะมีความเสี่ยงต่อเมื่อมาตรการบวกๆพวกนั้นยังอยู่ ตราบใดที่มีการตรวจแม้แต่ ATK ความเสี่ยงเราก็จะยังอยู่ เพราะว่าตรวจ ATK แล้วเกิดบวกขึ้นมาปุ๊บหิ้วปีกไปเลย ฉะนั้นถึงแม้จะเขาอาจจะเห็นด้วยกับการเหลือแค่ตรวจ ATK ก็ได้เพราะว่ายังไงถ้าตรวจแล้วมีโอกาสเป็นบวกเนี่ยธุรกิจเขาก็ยังอยู่รอดวงเล็บธุรกิจอะไรอยู่รอดทั้งนี้กระทรวงท่องเที่ยวจะเสนอต่อที่ประชุมสบคในเดือนเมษายนนี้ ไง ไม่ใช่เสนอวันศุกร์นี้เพื่อให้ใช้เมษาแต่จะเสนอในเดือนเมษายนนี้พวกเรียกร้องครับเดี๋ยวขอเตะถ่วงไปก่อนนะเดี๋ยวทำให้เดือนเมษานะพวกเรียกร้องใจเย็นๆเดี๋ยวทำให้เดือนเมษาแล้วจะเลิก1มิถุนายนนะโอเคนะโอเคนะ ให้ผ่อนคลายมาตรการเดินทางเข้าราชอาณาจักรเพิ่มเติมรวมถึงยกเลิกตรวจ RT-PCR ในวันแรกที่มาถึงและเปลี่ยนมาใช้ตรวจ ATK โดยสถานพยาบาลรับรองผลการตรวจแทนเมื่อผลตรวจเป็นลบฉะนั้นอย่าหวังว่าจะตรวจฟรีนะ เพราะว่าตรวจ ATK ด้วยสถานพยาบาลรับรองผลการตรวจ มีค่าใช้จ่ายแน่นอน เพราะว่าถ้าลองให้สถานพยาบาลมาเป็นคนตรวจแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายของเขาใช่ไหมจ้างพนักงานแล้วก็อะไรอีกมากมายแล้วประเทศนี้มีหรือจะยอมออกค่าใช้จ่ายค่าตรวจ ATK ให้กับนักท่องเที่ยวฉะนั้นต้องมีการจ่ายอะไรสักอย่างอีกแน่นอน ฉะนั้นอย่าเพิ่งมองสวยหรูนะครับ ย้ำเมื่อผลตรวจเป็นลบถึงจะสามารถเดินทางออกท่องเที่ยวได้ เริ่ม1 พฤษภาคม 65เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวแต่ไม่ได้ร่วมเรียกร้องให้เลื่อนให้มันเร็วขึ้นเลย แล้วเขาหมายเหตุแบบที่เราไม่ทันคิดไงเมื่อผลตรวจเป็นลบ แล้วเมื่อผลตรวจเป็นบวกล่ะคุณไม่เคยพูดเลย นอกจากนี้จะพยายาม ไม่ใช่ใช้คำว่าต้องทำให้ได้สบคจะต้องทำอะไรอย่างนี้ไม่ใช่จะพยายามนำเสนอต่อรัฐบาลและสบคในการปลดล็อกมาตรการเดินทางเพื่อเปิดประเทศ คือเขาเหมือนกับว่าทำไปตามหน้าที่ไปงั้นแหละเขาไม่ได้เหมือนจริงใจกับการที่จะเปิดจริงๆหรอกเพราะไม่งั้นแล้วเขาก็ต้องเห็นความจำเป็นเป็นรัฐมนตรีเกี่ยวกับท่องเที่ยวอ่ะแต่ดันจะมาเลิก Thailand Pass 1 มิถุนา อ้างเหตุผลนะแต่ว่าการกระทำมันคนละเรื่องเพราะตอนนี้ประเทศไทยเปรียบเสมือนกระต่ายที่วิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเหรอ วิ่งเร็วกว่าชาวบ้านยังไงวะแต่จะทำยังไงไม่ให้ชาวโลกสบประมาทว่าไทยเป็นแค่กระต่ายแต่สุดท้ายก็โดนเต่าแซง อ๋อก็คงหมายถึงว่าเราเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วเนาะแต่สุดท้ายเราก็คือเป็นกระต่ายที่นอนพักแล้ว ก็คือยังไม่ยอมเลิก Test and Go ทั้งที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาเป็นเต่า เต่ามาจนกระทั่งเดือนกุมภาเสร็จแล้วเขาก็เลิกหมดเลยกลายเป็นเต่าติดจรวดส่วนไทยเป็นกระต่ายติดกระดอง คือเงื่อนไขเขาเยอะเหลือเกินนะครับ คือเขาอยากจะเปิดจริงๆไหมเนี่ยท่านรัฐมนตรีโดยเงื่อนไขสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้จะต้องไม่มีการกระเพื่อมของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่รุนแรงกล่าวคือยังคงรักษาระดับยอดผู้ติดเชื้อไม่เกิน 50,000 ถึง 60,000 ต่อวันรวมยอดผล ATK เป็นบวกด้วยแล้วและมีผู้เสียชีวิตไม่เกิน100คนต่อวัน คือมีเงื่อนไขอีกว่าเมษาจะต้องไม่แรงกว่านี้ คือคนเข้าประเทศเขาก็ไม่ได้เอาเชื้อมาเพิ่มเลยนะเอกชนเขาก็บอกอยู่แล้วคุณจะมามีมาตรการคือเอาในประเทศมายุ่งทำไมอะ เอาเป็นว่าโดยรวมคือคุณจะเปิดช้าแท้ๆแต่คุณก็มาแบบเคลมคำพูดเท่ๆเป้าหมายของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยคือการเป็นผู้นำท่องเที่ยวระดับโลกโดยกระทรวงท่องเที่ยวคาดหวังว่าปี 65 จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไทยไม่น้อยกว่า 7 ล้านคน จากเป้าที่วางไว้ 10 ล้านคนเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวระดับโลกจากคนเข้าไทยไม่น้อยกว่า 7 ล้านคน และมีการฟื้นตัวด้านรายได้จากการท่องเที่ยวปีนี้อยู่ที่ 30% ของรายได้ที่เคยได้ตอนช่วงปี 62 ก็คือก่อนโควิดเราเคยได้ถึง 2 ล้านล้าน อันนี้ 30% คือตั้งไว้ 6 แสนล้าน ส่วนปี 66 รายได้จะฟื้นตัว 50% เดี๋ยวคือปีหน้าเหรอและในปี 67 รายได้ฟื้นตัว 100% เท่ากับปี 62 คือเป้าของเขามีไว้พลาดนะครับอย่าไปเชื่อเป้าหมายของเขามากเพราะว่าตั้งอะไรมาไม่เคยได้เลย อย่างที่บอกก็คือเอาไม่ค่อยเชื่อคำพูดคนนี้มาก เพราะว่า พูดอะไรมาทำไม่เคยได้ แล้วก็ปากก็บอกว่าจะต้องรีบ แต่ว่าก็จะเลิก Thailand Pass ตอน 1 มิถุนา แล้วก็ยังมีเงื่อนไขอีกในเดือนเมษายนยอดจะต้องไม่พุ่งไปเกิน 50,000 ถึง 60,000 ยอดเสียชีวิตจะต้องไม่เกิน 100 ต่อวัน แล้วก็สุดท้ายคือเพื่อนๆต้องรู้นะครับ การที่ถ้า 1 พฤษภาเขาจะเปลี่ยนเป็นตรวจ ATK ขาเข้าเนี่ย ซึ่งเขาไม่ได้พูดเลยนะว่ายกเลิกการจองโรงแรมนะ เขาบอกว่าเป็น professional ATK เราก็เลยหวั่นๆว่าคือเสียค่าใช้จ่ายแน่ๆ เสียค่าตรวจ ATK เนี่ยเสียแน่ๆ จ่ายกันยังไง แล้วก็อย่าบอกนะว่า professional ก็คือต้องไปรอผลที่โรงแรม อันนี้ที่เราไม่รู้ ฉะนั้นเรายังวางใจคำพูดของเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกอะไรให้มันชัดเจนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ